แค่ทำ3อย่างนี้คุณก็มีโอกาสรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ เป็นคำแนะนำดีๆจากคุณ Barbara Walters จากในหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลกนะครับ ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่เป็นคนเก่งที่สุดในโลกนะจากหนังสือที่ผมว่ามาก็คือความคิดของคนเก่งนะที่อยากจะนำมาเสนอแล้วก็มาบอกเล่าให้กับพวกเรานะครับและสำหรับท่านที่สนใจนะอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ไปอ่านนะครับเป็นแนวทางในการจะพัฒนาตัวเอง ทำธุรกิจนะหรือแม้กระทั่งการที่จะทำงานต่างๆนะครับหนังสือเล่มนี้ท่านสามารถสั่งซื้อได้นะครับตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวทางแอดมินทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับคุณ Barbara Walters เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขาก็คือนักข่าวนะครับแล้วก็เป็นนักเขียนแล้วก็เป็นพิธีกรชาวอเมริกันนะครับเธอเป็นเจ้าของรายการทีวีตอนเช้านะที่มีชื่อว่า Today นะครับแล้วก็ The View นะครับ เป็นนิตยสารข่าวนะครับที่มีชื่อว่า 2020 นะครับรวมทั้งเป็นผู้ร่วมใน The ABC Evening News นะครับ แล้วก็เคยเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมใน ABC News ด้วยเช่นกันนะครับ คุณบาบาร่าเนี่ยนะฮะมีมุมมองแล้วก็มีแนวทางในเรื่องของการที่จะพัฒนาตัวเองสู่ความสำเร็จแล้วก็รวมถึงแนวทางในการที่จะสร้างฐานะของตัวเองมี3นะครับ เรื่องนะครับที่เป็นแนวคิดที่ไปขโมยความคิดของคุณบาบาร่ามานะครับ3เรื่องนั้นประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้างเอาเรื่องแรกหนึ่งก่อนเลยครับคุณบาบาร่าบอกไว้ว่างี้ครับความสำเร็จเนี่ยต้องใช้เวลาและก็ความพยายามนะครับ คนที่ฝัน ว่าตัวเองเนี่ยลงมือทำอะไรแล้วจะสำเร็จอย่างง่ายดายเนี่ยนะครับหรือฝันถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนเนี่ยเปรียบดั่งคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยขึ้นบนยอดเขาสูงด้วยการเพียงก้าวเพียงก้าวเดียวนะครับโดยไม่ได้ต้องปีนป่ายอะไรนะครับซึ่งเขาย่อมพบกับความผิดหวังนะครับเพราะนั่นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะความสำเร็จครับอาจเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิดนะฮะแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำนะครับคนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นนะครับอันดับแรกครับเขาต้องเข้าใจก่อนว่าความสำเร็จนั้นครับเป็นเรื่องยากนะฮะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามนะครับรวมถึงต้องพร้อมที่จะเผชิญนะครับกับความยากแล้วก็พร้อมที่จะต้องต่อสู้กับมันด้วยนะครับคนที่ประสบความสำเร็จ ว่ากันว่านะครับไม่มีวิธีใดเนี่ยสู่ความสำเร็จ ที่ดีไปกว่าการก้าวไปทีละก้าวนะครับไม่มีใครก้าวหลายๆก้าวได้นะครับหรือก้าวใหญ่ๆมันก็ลำบากนะครับ เราต้องจดจ่อนะครับแล้วก็ต้องโฟกัสด้วยนะครับแล้วก็ต้องทุ่มเทกับสิ่งที่เราทำนะครับและสิ่งที่ทำในขณะนั้น เท่านั้นนะครับไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างหน้านะครับ ให้แน่ใจนะครับว่าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้สำเร็จนะครับแล้วค่อยคิดเริ่มและทำสิ่งอื่นต่อไปต้องโฟกัสนะครับคนที่สำเร็จเนี่ยอาจจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ มากพอสมควรนะครับแต่พวกเขาจะจดจ่อ กับแต่ละขั้นตอนของแผนที่วางไว้นะครับและพยายามไม่สนใจสิ่งอื่นมากกว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำนะครับและสิ่งสำคัญแม้เขาเนี่ยจะตั้งเป้าหมายให้ยิ่งใหญ่เอาไว้นะครับแต่พวกเขาจะไม่ มุ่งมองไปที่เป้าหมายนั้นมากนะครับเท่ากับเป้าหมายเล็กๆไปทีละก้าวนะครับที่จะทำในสิ่งสิ่งหนึ่งให้สำเร็จในช่วงเวลานั้นครับและทำไปทีละอย่างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับความสำเร็จเนี่ยนะเราต้องรอคอยได้นะครับแต่คำว่ารอคอยไม่ใช่นั่งรอเฉยๆนะเราก็ต้องทำลงมือทำไปด้วยแล้วก็เก็บเกี่ยวความสำเร็จไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะครับเราเดินไปทีละก้าวมันก็ถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนนะครับ ความคิดที่2ครับของคุณ Barbara Walters นะครับเขาบอกไว้ว่างี้ครับ ทำสิ่งที่ทำได้ ดีกว่าไม่ทำเป็นยังไงนะครับ ความคิดที่ใหญ่ นั้นนะครับใครๆก็มีได้ครับเพราะโลกนี้มีคนมากมายที่กล้าคิดและกล้าฝันนะครับคนเหล่านี้ครับมีจุดเริ่มต้นที่ดีครับแล้วที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับนั่นคือการไม่มีขอบเขตในเรื่องของการคิดและก็ฝันนะครับ แต่ติดอยู่ที่ว่าบางคนยังมีข้อแม้และเงื่อนไขมากเกินไปในการที่จะลงมือทำนะครับเช่นต้องรอเวลาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ต้องรอให้ได้จุดเริ่มต้นแล้วก็ต้องไม่มีอุปสรรคใดๆเสียก่อนถึงจะลงมือทำนะครับ แต่น่าเสียดายครับ ในวันนั้นน่ะมันไม่เคยมาถึงเลยนะครับเพราะความสำเร็จครับไม่เคยมีจุดเริ่มต้นที่ราบรื่นนะครับหรือเวลาที่ดีที่สุดมันไม่มีครับ และเราทุกคนก็ต้องพยายามไม่มากก็น้อยนะครับในการที่จะเริ่มต้นไปด้วยกันมันไม่ต้องรอให้พร้อมนะครับเริ่มเลยทำเลยนะครับบางคนฮะมีความคิดที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่เคยได้ลงมือทำอะไรเสียทีนะครับเพราะเขาคิดว่าในความคิดที่ยิ่งใหญ่ต้องเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จึงมัวแต่คิดถึงสิ่งแรกที่จะทำ ที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับและต้องรอคอยอยู่อย่างนั้นนะครับในขณะที่บางคนครับไม่ได้สนใจครับว่าต้องเริ่มต้นอย่างไรครับแต่พยายามทำสิ่งที่ เป็นไปได้นะครับแม้จะเป็นแค่สิ่งเล็กๆก็ขอให้ได้ลงมือทำนะครับเพราะอย่างน้อยครับ เพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับมันก็ย่อมเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรสักอย่างนะครับ แม้เราจะเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆก็ตามนะครับแต่ถ้าเราไม่หยุดเดินไปข้างหน้าครับเราก็ย่อมถึงจุดหมายปลายทางในที่สุดนะครับ จำไว้นะครับว่า ความคิดที่ยิ่งใหญ่ครับไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับถ้าเราไม่ได้ลงมือทำนะครับการลงมือทำจะมีความหมายมากนะครับแม้เราจะไม่ได้มีความคิดที่ยิ่งใหญ่ก็ตามนะครับผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดจากการลงมือทำนะครับ เพราะความคิดย่อมเป็นจุดเริ่มต้นนะเป็นจุดสิ้นสุดของมันได้นะครับแต่ถ้าคิดแล้วถูกนำมาไปสู่ในการกระทำนะครับมันย่อมไม่มีที่สิ้นสุดนะครับคนเรานะฮะไม่ว่าจะคิดฝันใหญ่หรือฝันเล็กฝันเล็กฝันใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะเปล่าประโยชน์นะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันหยุดอยู่แค่ในความคิดหรือความฝันนะครับ แต่อย่างน้อยครับถ้าวันนี้เราลงมือทำครับก็จะเป็นการันตีได้ครับว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าครับแม้จะก้าวไปอย่างช้าๆแต่ทุกก้าวมันก็คือส่วนหนึ่งครับที่จะทำให้ความฝันเราเป็นจริงนะครับเพื่อนครับอย่ามัวแต่ฝันนะฮะ ลงมือทำด้วยนะครับ ลงมือทำแล้วเจอปัญหานะฮะเราก็ก้าวผ่านมันไปนะครับและสุดท้ายนะครับที่เป็นมุมมองจากคุณบาร์บาร่าวอเตอร์นะครับเขาบอกไว้ว่า เราล้มเหลวเนี่ยเพื่อจะไปในสิ่งที่ดีกว่า เอาแล้วนะบางคนก็ล้มเหลวก็จบไปกับมันนะครับแต่คุณบาบาร่าบอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะครับสมมุติว่าเราครับกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วประสบความสำเร็จ เราจะทำอะไรต่อ ไปนะฮะบางคนครับอาจจะชื่นชมความสำเร็จของตัวเองนะบางคนอาจจะภูมิใจกับความสำเร็จของตัวเองนะครับหรือบางคนอาจจะทำสิ่งเดิมๆนะครับและเท่าเดิมเหมือนอย่างที่เคยทำต่อไปนะครับเพราะความคิดเราประสบความสำเร็จแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากไปกว่านี้เลยนะครับแต่สิ่งที่เราก็ควร ไม่ได้ตระหนักนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จก็คือครับความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับเราไปตลอดนะความสำเร็จไม่ใช่อยู่กับเราไปตลอดนะครับ อย่างน้อยครับ ไม่ใช่ด้วยการทำสิ่งเดิมๆและก็เท่าเดิมครับเพราะความสำเร็จต้องการการพัฒนาและต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับคนที่ยืนอยู่จุดเดิมๆนะครับและคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จตลอดไปนั้นเป็นการเข้าใจผิดนะครับเพราะหากเราไม่เคยพัฒนาขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ในไม่ช้าครับความสำเร็จของเราครับจะเริ่มก้าวถอยหลัง ไปด้วยตัวมันเองนะครับ แต่อะไรครับที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้เราพัฒนาและเกิดการเปลี่ยนแปลงแรงกระตุ้นที่ดีที่สุดนั้นครับก็คือความล้มเหลวครับเพราะในจุดที่เราประสบความสำเร็จครับสิ่งเดียว ที่มันจะ พอใจกับตัวเราเองนะครับ แต่สิ่งที่เราล้มเหลว ในสิ่งที่เราทำครับ เราจะต้องการการพิสูจน์เองครับว่าเราไม่ใช่คนที่ล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นครับ อย่าหยุดอยู่กับที่นะสำเร็จแล้วนะครับ เพราะไม่นานช้าครับความสำเร็จนั้นครับ มันจะกลายเป็นความล้มเหลว เพราะว่าเทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ คนก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นครับ อย่าหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับและนี่ก็คือแนวคิดนะครับ ความคิดของคุณบาบาร่าคนที่เก่งที่สุดในโลกอีกคนหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ท่านนะครับ และถ้าท่านอยากได้มุมมองจากท่านอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสตีฟ จ็อบส์นะฮะ จากคุณโรเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ จากคุณเฮนรี่ฟอร์ดนะฮะคุณ เดลคาร์เนกี้นะครับ คุณเอดิสันนะครับ ก็สามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้นะครับ ความขโมยความคิดของคนที่เก่งที่สุดในโลกนะฮะเพื่อไปอ่านเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของท่านในการทำธุรกิจนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ เราจะได้มีโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าเพิ่มมากขึ้นครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ